ต้นไม้ใหญ่ ย่อมเปลี่ยน
ของเราแต่ละคนนะครับมาท่านต่างเพศที่จริงนี่ต้องมีเวลาครับไอ้เล่งตุเกต แน่นอนครับ คนแต่ละคนของทีมพลังเมืองลุงครับมีความคิดที่จะทำงาน นะครับ มีความคิดที่จะพัฒนาบ้านเมือง นะครับพวกเราสำนึกรักในบ้านเกิดที่เราอยู่อาศัยมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นครับให้โอกาสนะครับกับทีมพลังเมืองลุงนะครับในการเข้าไปบริหาร เทศบาลเมืองพัทลุงพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆฐานนะครับเราคงใช้เวลานะครับในการพูดคุยทางด้านการเมือง นะครับผู้บริหารของเราไล่ๆฐานก็รออยู่นะครับ เราจะรอนะครับจนกว่าน้องพร้อมของเราจะขึ้นมาพบกับพวกเรา นะครับก็น้องพร้อมก็จะเป็นผู้ปรุงซักนะครับ ช่วงนี้ครับ โมกับกระเดียวนะครับมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผู้สมัครสตเขต3นะครับ หมายเลข16นะครับครูอุราติกแก้วครับผมปรบมือดังๆต้อนรับครูอุราครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุราติแก้ว ครูอุรา ผู้สมัครสทเขต3หมายเลข16ทีมพลังเมืองลุง เพราะว่าทีมพลังเมืองลุงเป็นทีมที่มีประสบการณ์และก็มีคนรุ่นใหม่ พร้อมไปทำงานที่จะมารวมกันพัฒนาเทศบาลเมืองพัทลุงของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปค่ะ
กล้าให้กันนะพี่น้อง ดร.วิศิษฐ์กาญจโนภาสพลังเมืองลุง
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกฐาน ดิฉันนางอุราติแก้ว หรือครูอุรานะคะผู้สมัครสทเขต3เบอร์16ทีมพลังเมืองลุง ขอบคุณพิธีกรนะคะที่ชมว่าสวยที่สุดเพราะว่ามีผู้หญิงอยู่คนเดียวก็เลยสวยว่าเผื่อนนะคะ จบการศึกษานะคะปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา อดีตนะคะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านอ่างทองอำเภอศรีนครินทร์ และอดีตกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพัทลุงจำกัด ปัจจุบันนะคะเป็นคณะกรรมการเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูภาคใต้ การที่ดิฉันนะคะได้ตัดสินใจ ลงสมัครสทรวมกับทีมพลังเมืองลุง ด้วยเหตุผลที่ว่า ดิฉันมีความศรัทธา เชื่อมั่น ในนโยบายของทีมพลังเมืองลุง มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในทีมผู้บริหารซึ่งมากโดยประสบการณ์และก็มีความสามารถมากและที่สำคัญที่สุดในหัวใจก็คือ ศรัทธาและเชื่อมั่น ในหัวหน้าทีมพลังเมืองลุงดร.วิศิษฐ์ กาญจโนภาสค่ะ ประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ในห่วงเวลาที่ เป็นครูผู้สอนนั้นนะคะ ดิฉันทำหน้าที่สอนวิชาหลักก็คือวิชาภาษาอังกฤษ และวิชารองก็คือสอนวิชาเกษตรการทำเกษตรพอเพียงในสถานศึกษา ได้นำความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่นะคะสอนนักเรียนจนนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ช่วยครอบครัวได้ในการเพิ่มรายได้และก็ลดรายจ่ายในครอบครัวและได้รับมอบโล่รางวัลยอดเยี่ยมและประกาศนียบัตร และเกียรติบัตรยอดเยี่ยมระดับประเทศค่ะ ในฐานะครูผู้สอน ในฐานะครูผู้สอน ตามโครงการ พัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2558 และดิฉันเชื่อว่าจากประสบการณ์ตรงนี้ ดิฉัน จะพยายามประสาน สมาชิกในชุมชนและระหว่างชุมชนเพื่อที่จะรับฟัง ปัญหา และก็รับฟังความต้องการขั้นพื้นฐานว่าสมาชิกต้องการอะไรเพื่อที่จะนำ เสนอต่อทีมผู้บริหารและนำไปเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปถ้าเบอร์ 3หน้าดร.วิศิษฐ์ กาญจโนภาสและทีมงานได้รับเลือกตั้งในวันที่ 28 นี้นะคะ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านคะ รักโซ่จอปลอมไหมคะ ถ้ารักข้อสัญลักษณ์ค่ะ รักซ่อจอปอม รักให้หน่อยหน่อยแต่รักให้นานนาน วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกฐานเดินเข้าขู่ห้า กา เบอร์3เลือก ดร.วิศิษฐ์ กาญจโนภาสเป็นนายกเทศมนตรีและเลือกซ่อทอทั้ง3เขตเบอร์ 13 14 15 16 17 และ 18 ทีมพลังเมืองลุงยกทีมค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อมีเลือพอถ้าเอกขอก็จัดให้